สำหรับการขยายเวลาการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดา เราจะขยายเวลาการยื่นแบบใน สอง แบบแสดงรายการด้วยกัน นั่นก็คือแบบภงดเก้าสิบ และภงดเก้าสิบเอ็ด สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โดยปกติสิ้นกำหนดระยะเวลาการยื่นแบบในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการขยายนี้นะคะจะขยายไปถึง สาม เดือนด้วยกัน โดยไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทั้งนี้นะคะการยื่นแบบนี้จะต้องยื่นแบบผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากรเท่านั้นนะคะ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์นะคะ นำไปเป็นงบประมาณของแผ่นดิน โดยเฉพาะที่เราเห็นง่ายๆเลยก็คือโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการไทยชนะนะคะ โครงการเหล่านี้เม็ดเงินส่วนใหญ่มาจากเม็ดเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ แล้วอีกอย่างในเรื่องของการฉีดวัคซีน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของประชาชน สิ่งเหล่านี้ก็มาจากเม็ดเงินภาษีของประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรรพากร มหาสารคามเราจัดเก็บภาษีได้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท แต่เม็ดเงินที่เข้ามาส่งเสริมและพัฒนาจังหวัดมหาสารคามเราสูงถึงพันกว่าล้านบาท เพราะฉะนั้น ตรงส่งจุดนี้ทำให้เห็นถึงเม็ดเงินภาษีที่ลงมาที่พื้นที่อย่างมหาศาลค่ะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาสารคามขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่านนะคะ ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาร่วมกัน ภายในกำหนดเวลา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ กรมสรรพากรได้นำส่งเม็ดเงินนั้นเข้าไปสู่งบประมาณแผ่นดินเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ และทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะคะ จะต้องยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร ด้วยเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แต่ถ้าหากมีปัญหาอุปสรรคใดๆ สามารถเข้าไปติดต่อรับบริการได้โดยตรงค่ะ ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาสารคาม หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทุกแห่งในจังหวัดมหาสารคาม พวกเรากรมสรรพากรพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่เต็มใจให้ประชาชน ขอบคุณค่ะ